ดุงดุงดุง
เฮ้ย
ฆ่ามัน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันแล้วฆ่าพี่เอ็ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขุดขุดขุด
พี่เผาหน่อยเผาหมูหน่อยปิกาจูใช้ไฟฟ้าใส่โว
โอ้โห มืดมากเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
โอ้
<laughs>
โอเคทุกคนวันนี้เรามาเล่น Minecraft แต่คือแบบว่าหัวใจเรามันจะเป็นแบบวิดีโอเกมอ่ะไอ้นั่นแหละคือแบบเห็นปะเห็นทางซ้ายล่างว่ามันเป็นแบบรูปจอยเกมอ่ะเออโคตรเท่เออ
อ่า หัวใจมันจะเพิ่มตาม ทำตามเกมที่เราได้รับเหรอ
น่าจะใช่นะไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยเริ่มมามันบอกว่าให้อะไรอ่ะข้างบนเห็นปะเห็นมันเขียน
เพราะฉะนั้น
ปะ
My 10 block with wood axe pickaxe เขาบอกให้เราขุด10บล็อกด้วย pickaxe หิน
โอเคงั้นเราน่าจะต้องไปหาพี่แอร์หินเหรอพี่แอร์ไม้ดิ
ซาวาน่าอยู่ข้างๆนี่ไงซาวาน่าอยู่ข้างๆนี่ไงได้ไม้แล้ว
เฮ้ยเร็วเกิน
ได้ไม้แล้วแค่นั้นแหละไอชนะด้วยแค่นั้นแหละจบปะ
โอ้เนี่ย
อย่าขี้โกงอย่าขี้โกงอย่าขี้โกง
ปึ๊บเฮ้ย
เอ้าเมาส์กดไม่ได้คลิกขวากดไม่ไปไม่ขอชนะ
เนี่ยได้ละ เดี๋ยว ขุดหินเลยแล้วกันนะเย่
เย่
เฮ้ยเราได้หัวใจอะไรอ่ะหัวใจ Fortnite
หัวใจ F ปีฟ้า
เออไปโอ้โหอันต้อง F 2 ตัวนั่นเนี่ยไหนอยู่ไหนไออยู่ไหนไออยู่ไหน
เซนเซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์ ต่อไปภารกิจของเราคืออะไรนี่
เฮ้ยพี่ได้อันนี้มาว่ะ Fortnite pickaxe
ไอ้ก็ได้เหมือนกันโอ้โห
เนี่ยได้ปุ่มด้วยปุ่มอะไรอ่ะ emergency button เฮ้ยมันเหมือน
Among Us
Among Us เลย
ลองสิดุงดุงดุง
เฮ้ย
ฆ่ามัน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันแล้วฆ่าพี่เอ็ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขุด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 
เราไปอยู่ข้างได้เออตีมันตีมัน
โอ้ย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 
พี่ พี่เอ็มพี่เอ็มอยู่กับมันเฮ้ยมันไล่ฆ่าพี่เอ็มเอาไปเลยเอามาเลย
จุกจุกจุก
ฆ่าพี่เอ็มเลยเอาไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อ
นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยฆ่าเราได้อะไรอ่ะได้ดาบเหรอ
ไงขโมย Touch knife เป็นมีด
มีต้องสงสัย
ใช่
อุ้ยอุ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ยเราได้หัวใจไอ้นี่ด้วยอ่ะ Among Us อ่ะใช่ปะ
นี่ไงได้มีดด้วย Summon Professor Oak
Professor Oak คืออะไรอ่ะ
ลึกเหมือนเหมือนเนี่ยเลยด็อกเตอร์ในโปเกมอนเลย
ใช่เหรอไหนเฮ้ย
ใช่ใช่ใช่เราไปดูหน้าดิเราไปดูหน้า
เออใช่เลยแหละนี่ไงที่มันให้อะไรนะ
เขาให้เราตัดไม้โอ๊กให้เขาเว้ย
เออที่มันให้ปิกาจูซาโตชิเหรอ
แล้วเขาให้เราไปตัดโอ๊กแล้วแถวนี้มีแต่ 16อันไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้หาให้เดี๋ยวไอ้หาให้
เออแถวนี้ เนี่ยมีได้มาได้6อันได้6 อัน
ไม่ไม่ขออยากผ่านอยากได้
คอร์ส เนี่ยแถวนี้มีหมู่บ้าน NPC เนี่ยโละเลย
ไอ้ได้มาแล้ว16อัน
อ่ะครบละ
ไอ้ครบแล้วไอ้ครบก่อนไม่ไม่ไม่อย่าเราถือมีดรอละ
<laughs> อย่าอ๋อพี่ใส่ให้ไม่ได้ไอ้ต้องเป็นคนใส่
ทำไมอ่ะทำไมเป็นน้องอ่ะ
เพราะว่าไอ้เป็นคนไอ้นี่ไงเป็นคนวางเฮ้ย
อ๋อเนี่ยโอ้โหโหเฮ้ย
นี่ไงแย่งงาน
แล้วทำไมคนนั้นได้อ่ะเออได้อะไรอ่ะพี่เอ็ม
<laughs> โอ้โหอะไรขึ้นเต็มเลยเอ้ยได้เป็นอะไรมีหัวใจโปเกมอนขึ้นมาด้วยแล้วได้หางปิกาจูอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวลองใช้พลังมาดิ
โป้มอุ้ยคลิกขวาได้ด้วย
โอ้
คลิกซ้ายอะไม่มีอะไรเกิดขึ้นคลิกขวาได้
พี่เอ็มลองดูสิโอ้โหอยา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 พอพอพอหยุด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 
โอ้โหโหรุนแรงรุนแรง เฮ้ยเฮ้ยได้อันนี้ด้วย summon มาริโอปลากัวอะไรอะเป็น
ไหนไหนไหน
ปลากัวเหรอ
ปลากลัวของมาริโอเหรอ
โป๊ะ ไหนอะ
โอ้นี่ไง
เฮ้ยโหแล้วอะไรเนี่ย
อ้าววิ่งไม่ได้
เฮ้ยปลากัวนี่ง่ายนะเนี่ยดูทรงดูดูดูเฮ้ยเฮ้ย
กดวิ่งไม่ติด เอ้าพี่เอ็มดันน้อง
ดูดูดู ผิวผิวผิว โอ้ยอย่าปึ๊บผิวผิว
<laughs> อย่าแกล้งกันสิโอ๊ย
โหเฮ้ย
อย่าแกล้งดิพี่เอ็ม
ฮึบนี่ไง
โอ๊ยไม่ผ่านสักที
ผิวผิว
เนี่ยติดตรงไอ้ตรงเทียนเนี่ยเทียนหมีหมีเนี่ย
อันนี้พี่อันนี้ผ่านยังไงอะ โอ้ยยากกว่าตรงเนี้ย
พี่มกดชีฟอะ
ใช่เหรอไม่ได้กดนะ
ทำไมมันตกแล้วมันไม่เด้งอะ
นั่นน่ะสิ
ไอ้ก็ติดตรงเทียนหมีหมีเนี่ยไม่ผ่านทีเนี่ย
เทียนหมีหมีอ่ะผ่านง่ายนะเทียนหมีหมีอ่ะ
ปึ๊บผ่านแล้ว
เชิบเฮิบเนี่ย
เออมันไม่เด้งอ่ะ
เดี๋ยวนะซามบอลจริงปะเนี่ย
เออเดี๋ยว
เอามารอบสุดท้ายละ
ทำไมมันไม่เด้งอ่ะ
เฮ้ย เชิบ
ยายอะ เฮ้ยมาได้ไงอ่ะ
กระโดดกระโดดมา
<laughs>
เฮ้ยได้กล่องด้วยเราต้องฟึบฟึบอ้าว
ต่อไปเลยอ่ะ To get Minecraft hard craft is using recipe found in crafting table
อ๋อ
เขาบอกให้เราหาในโต๊ะครับ
อะไรนะครับตรงเทเบิลอะ ไหนอะอันนี้เหรอ
นี่ไงหัวใจเราต้อง
นี่ไง Minecraft Hard เหรอ
เล็งหาใบไม้พี่
เออเราต้องหาใบไม้ก่อนที่เราจะหาใบไม้
เพราะฉะนั้นเราต้องขุดหาเหล็กก่อน
ใช่ไหนไหนไม่เห็นมีเลยโหมืดเต๋อ
อ้าวสวัสดีสวัสดีหันหลังมา
วัด มืดมากเลยอะเฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย <laughs> อุ้ยตกใจหมดเลยไม่บอกน้องเลยอ่ะ
โอ้ย มันอึ้งอึ้งอยู่อึ้งอยู่เมื่อกี้
แล้วไอโดนระเบิดหัว
เออ
ดีนะไม่ตาย
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอเหล็กละสุดยอด
ไหนเหล็กว้ามาสิ
ไหน warp เลยเหรอ
ว้าเลยขี้เกียจแค่คืนละขี้เกียจรอ
โอเคไปเผาเหล็กก่อนแล้วกันนะโหได้มา2ก้อนพอดีเลยเนี่ย
ไป
อุ้ยอุ้ย โอ้โหเพื่ออะไรเนี่ย
ดูไอ้ครับมาเยอะเกิน
มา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 ให้เวลาละ
ไหนต่อไปเป็นไร
ต่อไปนิดนึงยังไม่ได้คราฟเป็นไกลเลย อุ้ยโอเคเรียบร้อย
นี่ damage เบามาก
เดี๋ยวเราไปขุดอันนี้ก่อนแล้วกันนะขุดแบบใบไม้อะไรเงี้ย
ไปมุ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถ้ำตรงนี้ก็มีนี่หว่า
<laughs> ขุด
<laughs> โอเคเอ้ยเจอใบไม้แล้วเจอใบไม้แล้ว
เฮ้ยพี่เผาหน่อยเผาหมูหน่อยปิกาจูใช้ไฟฟ้าแสงโวลต์
โอ้โห
ทำไมอ่ะ ปิกาจูไฟฟ้าแสงโวลต์ไอ้
ปิกาจูลงโทษเนี่ย
ทำไมตายอ่ะ
โอเคเดี๋ยวนี่เราคราฟเลยแล้วกัน <laughs> คราฟยังไงนะแป๊บนึงดูสุดคราฟ
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ปึ๊บโอเคได้แล้วนี่ไงเฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยเขาให้เราฆ่า villager ทั้งหมด10 คนบ๊ายบายครีมครีมตายแล้ว
เฮ้ยมันฆ่าแล้วมันคือโอ้ย
ต่อไปเจ๊กเจ๊กเจ๊กตายเฮ้ย
อุ้ย
เนธานนาธานเอ้ยไอ้ป๊อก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 มึงนี่แน่นี่อ้าวจบแล้วเหรอ
โหมันฆ่าแล้วมันขึ้นฟ้าเลยเหรอ นี่ไง เฮ้ยเราลืมดูเลยเนี่ยเราได้หัวใจอะไรมาบ้าง
ต่อไปเราเอ้ยเราเอ้ยหัวใจรูปอันนี้คืออะไรอะหัวGTA อ๋อเมื่อกี้อ๋อ
GTA เหรอ
ABC คือ GTA
อ๋อฆ่าคน
เราฆ่าคนเออ
แล้วได้อะไรมาเนี่ย Summon Pac-Man Maze โบะ
ได้หัวใจอะไรมาได้อะไร เขาวงกตแพ็กแมนเหรอโอ้
อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะของกดเนี่ย
เขาวงกตแพ็กแมนพี่
เฮ้ยตัน
อุ้ยตกใจเฮ้ยปกติแพ็กแมนมันต้องมีผีตัวแดงๆตัวเหลืองๆอะไรนี่ด้วยปะ
ใช่ เฮ้ยเจอกล่องด้วยเห็นปะ
เห็นแล้วโอ้เยี่ยม
ปึ๊บ ได้หัวใจแพ็กแมนมา
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะพิกกี้
ชิปทูริสเอ้ยทำไมมันเจ็บ
Roblox Hard เราต้องไปฆ่าหมูพี่
ใช่เหรอ Roblox มี Roblox ด้วยเหรอ
ฆ่าหมูแล้วก็เอาเนื้อมาให้ทั้งหมด16เนื้อ
เฮ้ยมันจะมืดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันค่าย NPC เราปิดกันโอเคเดี๋ยวเราไปหาเนื้อดีกว่า
16เนื้อ 16 เนื้อแถวนี้หมูเยอะมากหมูเยอะมาก
เออเนี่ยสบายเลย
แต่หมูไม่ตายไง
ใช่เหรอ
อ้าหมู
ได้แล้ว3อันได้แล้ว3อัน
ได้ละ2อันเป็น5อัน
โอ้เมื่อกี้ฟ้าผ่าไปไงหมูเมื่อกี้
อืมดีจริง
ฟ้าผ่าน่าจะตายไปหลายตัวอยู่คนก็ตายเหมือนกัน
จริงอย่าให้รู้นะว่าใครตายอ่ะ
เนี่ยเต็มเลยเนี่ยตรงเนี้ยใช้เท่าไหร่นะ
16
16เฮ้ยทำไมหมูตัวสีเขียว โอ้ยระเบิดได้ด้วย
นั่นไม่ใช่ระเบิดไอ้นั่นไม่ใช่หมู
เป็นในหมู่บ้านดีกว่าหมู่บ้านน่าจะมีอยู่เฮ้ยเนี่ยข้างบน
แถวนี้ก็มีซาวาน่ามีตั้งเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ซอมบี้ตัวสี
เฮ้ย
ซอมบี้
โอ้เมื่อกี้กดอะไรอ่ะเฮ้ยโหกดอันเนี้ยไอ้กด shift spacebar ดูดิโอ้ <laughs> โหอันนี้จะเป็นความสามารถตอนเราผ่านด่านมาริโอใช่ไหม
ใช่ว่าใช่ว่ามาริโอมันตื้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 นอะไร
กระโดดสูง ได้กี่อะไร
ไอ้ได้มา5 อัน5 อัน
เฮ้ยขาดหนึ่งอัน
เฮ้ยไอ้เจ้าหมูหมูร้องแงแงวแงว
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
มันคือหมูหรืออะไรนะ
ตัวอะไรก็ไม่แมว
เฮ้ย
แมว
โอ้โหทำไม NPC เหลือเยอะเลยเดี๋ยวใครบ๊อบลิโอแดนสกาพอกแล้วใครตายวะน่ะ
กระโดดแล้วตกเลวีน
ปึ๊บเฮ้ยขาด 4 อัน
ไอ้กำลังไปหาหมูไอ้เจ้าหมูแล้วไอ้เจ้าหมูแล้ว
นี่ไงครบแล้วใช่ไหม
แต่ไม่ได้มีแค่หมูอะดิ
มีอะไรด้วย
ไอ้ต้องวิ่งผ่านดง monster นับร้อยนับล้านพันตัวพี่จะไปเอาหมูตัวเดียว
ไม่อะไรหรอกไม่ตาย
เอ้ยยิงให้โดนดิเรากด shift B แล้วเราลอยสูงมากมาดิ
เออปึ๊บ
Enderman Enderman แอะได้มา2
นี่ไง
อันอีกขาดอีก2 อันมึงจะหาก่อนหาหมูก่อน
ได้มา2 อันใช่ไหม
ใช่ไอ้เจ้าหมูแล้ว
เฮ้ยไหน
ตรงนั้นแหละเย้ได้แล้ว
โอเค
ในเวลาฆ่าตัวตายกลับไปหาจุดเกิด
TP มาก็ได้นะ
ไม่ทันแล้วอะ
โอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้โดนไอ้ติดสถานะอะไรอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
resource pack ไม่โหลดเมื่อกี้ไอ้บ้าเออ
อ๋อ
เฮ้ยเข้ามาแล้วลง
ไหน ลุงผมขออันนี้หน่อยดิเขาเรียกว่าอะไรวะอยู่นี่อ่ะ
พี่เอ็มอยู่ไหนอะ วิ่งมาดิกระโดดขึ้นมา shift B ขึ้นมาเอ shift spacebar ขึ้นมาลงลงลงพี่เอ็มโยนมาให้น้องโยนมาให้น้องเอามาเอามาเอามา
ไหนอ่ะแลกเลยแลกเลย
เอ้ยลง
เอ้ยลุงจะไปตายลุงอย่า
ลง
แลกรีบแลก
เอาไปเลยลงเย
ไหนแลกยังอุ้ยลุงตาย
่เอาไปไข่อะไรอ่ะ
เฮ้ยได้หัวใจอะไรอ่ะ
เอาไปได้ไข่เอ้ยเราได้หัวใจ Roblox มา
Roblox ทำไมมันเหมือนมินเนี่ยนเลยวะ ดูดิ
<laughs> เหมือนมินเนี่ยใส่กางเกงในชั้นเดียวกางเกงในแบบสายเดียวต่อไปเป็นไข่ฮักกี้วักกี้พี่เอ็มมานี่
เอ อ ต่อไปเป็นอะไรอ่ะ ใช่เหรอไหน
สีน้ำเงินเหมือนพี่เอ็มเลยเอาไป
เฮ้ยเออ spawn เดี๋ยวเราเคลียร์ monster แถวนี้ก่อนเออเราไปนอนกันไหมจะได้เช้าฮักกี้วุกกี้เหรอฮักกี้วุกกี้คือตัวอะไรนะ
ไอตัวที่มันแลบลิ้นแล้วก็เป็นผีไทยไงที่เขาบอกว่าตีพ่อตีแม่จะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อ่ะเรานอนก่อนแล้วกันนะ
ไม่มีเตียงเลยบ้านนี้ไม่มีเตียงเฮ้ยชาวบ้านลุกดิจะนอน
โอเคดีมาก <laughs> พิมพ์แซ่ๆด้วยโอเคเรียบร้อยอ้าวไม่นอนล่ะ
อ้าวมันยังไม่เช้าหรอนึกว่าเช้าแล้ว ใครมันตื่นวะไอเด็กไม่ต้องนอนกูจะนอนเอ้าตื่นทำไม
<laughs> โอเคนอนนอนนอนปึ๊บนี่ไง
เย้ทำลายบ้านทำลายบ้านทำลายบ้านพวกมัน
เฮ้ยเฮ้ยเราไอ้นี่เลยไหมเรา
ทำลายบ้าน NPC ก่อนหมันไส้ไม่ชอบไม่ชอบบ้านหลังนี้ไปเลยสบายเลย
spawn เลยไหมอุ้ยไข่ ปึ๊บเฮ้ยอุ้ยโหโห
ตีแรงปะ
โอ้เฮ้ยเฮ้ย
ไอตีหลังมันอยู่
นี่ไง
อ๋อไอตาย
รัวรัว เฮ้ย
อ๋อไม่ได้ไม่ได้จะกดจะ TP ได้อะไรมาป่ะพี่
ได้อะไรมาไม่รู้อะไม่ได้อะไรเลยอุ้ยเฮ้ยเราได้ rocket มาตอนไหนเนี่ย rocket bazooka เนี่ยถ้าให้เดาเป็นของ GTA ป่ะ
เออเอาว่าน่าจะได้มาจากตรงนั้นแหละเราไปไล่ฆ่าหมูจบแล้วเหรอจอยเกมเราเต็มแล้วพี่เอ
เฮ้ย เออจอยเกมเราเต็มแล้วเนี่ยจะตายแล้วด้วยนี่ไง
เดี๋ยวนี้เราก็จะได้กลับบ้านแล้วปะ
เมื่อกี้ไข่ข้าววะ
พอละเลิกนอน
เนี่ยโอ้โหเราจอยเกมเต็มแล้วโอเคก็มาคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องไอซ์ด้วยใช่ไหม
ใช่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 
โอเคงั้นก็เดี๋ยวไปละบ๊ายบายเจอกันทุกคน
บ๊ายบาย
落ちる。何度目に見る風景だろう。今まで君は一人で大丈夫。